สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นัส จุฑารัตน์เปิดหน้าเก่าให้ดูจะจะหลังหมดค่าศัลยกรรมไปสองล้านเรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนัส จุฑารัตน์ภรรยาและผู้จัดการของนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่หลังเกิดเหตุแตกคอบอลเชิญยิ้มประกาศยุติงานคู่กันสุดท้ายไปเคลียร์กันกลางรายการของกระแสของหนุ่มกรรชัยกลายเป็นที่พูดถึงเป็นประเด็น Talk of the Town โดยเฉพาะกับนัส จุฑารัตน์ที่มีบทบาทถูกพูดถึงอย่างมากล่าสุดนัส จุฑารัตน์ภรรยาโชครถแห่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังเจอชาวเน็ตถล่มหนักในช่วงที่เกิดดราม่าโดยระบุข้อความว่าแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่แฮชแท็กมีเมียเมื่อพร้อมงานนี้แค่ชื่อเพลงก็ทำเอาหลายคนสะดุ้งแล้วโดยทางด้านนัทยังได้ออกมาโพสต์ภาพของเธอก่อนที่จะศัลยกรรมหลังมีคนถามมาเยอะว่าทำอะไรมาบ้างเพราะนอกจากดราม่าเรื่องโชครถแห่แล้วความสวยน่ารักของเธอยังสะดุดตาใครหลายคนทั้งนี้เธอยังบอกในโพสต์อีกว่าไม่เขินนะถ้าใครจะเอารูปเก่ามาแปะหมดไปสองล้านได้หน้านี้มาส่วนตัวคิดว่าคุ้ม ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ